Bà ta nói lẽ vì em như cái này Bà cắt sau con cứ cao vì nào em như con thịt lại bự bữa yên, lẹ để bà ngầm mua ghiên vì nào đây Bà lẽ vì nào đây Bà cắt như cái này Bà cắt mông phải vì nào đây Bà cắt nổ sau con mẹ nhắn bài vô đáy vì nào đây mẹ nhắn Hãy cho nó Ghiền Mì nó Để không bỏ lỡ nó video กะดีมกติใจแหละเมยเป็นก็ยังนั่งอยู่ทั้งยา,าวาั้งลิงทั้งลูกอะนั่งลิงลดน้อยอยูฮัากกาะเกิดมาฮัากได้ลดน้อยเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยทั้งเอ้ยใจดีเพิ่นซื้อมะข่มีทางต่างประเทศเมริกาผัากเงินมาซื้อลดน้อยให้แลวกปัวทางเมยเป็นเขาโรงพยาบาลนแน่ อาศรมสโลมถ้าคือสักยาเนาะพี่น้องเนาะก่ะไเพื่อยืนดีมีแห้งพี่น้องเอ้ยทางเอ้อใจดีอยู่มิิกากระไดไอ้เพื่นสุขกายสุขใจสุขกายสบายใจความเจ็บบ่อยได้ความไข้บ่อยมีให้เพื่นร่ำเพื่อนรวยไปมณะเด้อทางเอ้อใจดีอยู่ประเทศอเมริกาไอเพืนสุขภาพแข็งแรงไอ้เพื่นเหมือนเพื่นยืนพร้อมด้วยครอบครัวของเพื่อนสาธุบุญนักษาเทียาคด้คงคง ทั <es> anyway, the <match> the ้งเอ่ยใจดีอยู่มิดเอกอะไ้ต้มหวานพี่น้องเอ้ยยังมินยังเมาอยู่แล้วก็สีต้มหวานแกพิษพี่น้องเอ้ยยังว่ากินพิษกินยังพี่น้องเอ้ยแบบมีสารพิษสารยังในต้นในโตเนาะพี่น้องเนาะต้มหวานกินพิษบิ่งพี่น้องเอ้ยสมบูชาหวานมากินพี่น้องเอ้ย หลังจิกต้มพี่น้องเอ้ยต้มแล้วก็กินแบบว่าส่างเท้าพี่น้องเอ้ยก็ยั่งนักการขึงอยู่ในหัวในหางเนาะพี่น้องเนาะลายแน่สักยากอะไรการนั่งนักอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็จะได้ต้มบะกินก่อนพี่น้องเอ้ยโดยได้ลอกกดพี่น้องเอ้ยลอกกดแล้วก็ต้มแล้วก็เ้ากินพิษกินยังพี่น้องเอ้ยแบบว่าแบบว่าทอดพิษนะพี่น้องเอ้ย พายพิษแบบว่ามีมีสารพิษในร่างในกายนะพี่น้องเลยเ๋ยวเขากินแบบเบื่อเมาบอก็เขากินแบบใดพี่น้องเลยมันสิร่างสารพิษเอกในกระตุนกระตุ้นพี่น้องเลยเป็นพวกหวานอันแกกินพิษอยู่กับพี่น้องเลยอันว่าเรามีเยื่อใหญ่แต่ข้าวลุลุนะพี่น้องเลยโดนมาแล้วพี่น้องเลยเหนว่ามันมีค้างเยื่อใหญ่นะพี่น้องเลย เลยมากินหวานแก่พิษสักคือสักยามันกะบ่อถอยพี่น้องเลยกะถอยบางเล็กหน่อยเนาะลดพอดบางเล็กหน่อยแล้วก็มากินหวานแก่พิษบ้งพี่น้องเลยก็เคยดีน้ำวานแน่แต่เบื้องก่อนก็เว่ากินพิษกินยังนะพี่น้องเลยอยู่กับอยู่ยังนะแล้วก็ผ่านเจ็ดผ่านพี่น้องเลยกาลังผ่านเจ็ดผ่านก็เคยดีน้ำหนา ก็เห็ดไปหลายอย่างเบิ้องนาะพี่น้องเนาะปัวหลายอย่างเบิ้องนะพี่น้องเอ้โดยสิหาทีปัวจะทางเดียวกันทางคือทางยากับเมนโยพี่น้องเอ้กับกับท้อทอยลงโยหักมันบ่อันอกกับปัวประจายทางเนาะพี่น้องเนาะความดีเนาะพี่น้องเนาะครับปัวทางคือทางยาใส่สลบกับมีแห้งไปแล้วกับมีแห้งปางเล็กน้อยพี่น้องเอ้กับยังบ่มีแห้งหลายแล้วเขาก็มาต้มเบิ่งหวานเบิ่งยาก่อนพี่น้องเอ้ Nhân và mình soạn sao vậy mà mình thử Piong người, loăng Piong người, đây Piong, tôm chết phán Piong người, tôm là cả nhầm cái dĩp này Piong người, nhầm là cả tôm tổng... người, rồi, nhung tôm tôm già chứ

แกกินพิษพี่น้องเลยกินจะว่ามันไข้ขึ้นมันเป็นเป็น,เป,นเป็นเมาอยู่พี่น้องเลยยังดุไปไลยกับไรพี่น้องเลยยังยังวินยังเมาอยู่พี่น้องมาส่งลิปกับกิบนี่ยสุขกายสุขใจเด้อพี่น้องเด้อสุขกายสบายใจ ความเจ็บมาได้ความไข้หมอยมีรำโดยเพือทุกคนเหรือสิเป็นพี่น้องพังลาวพังไทยหรือต่างประเทศกันก็อยู่ดีมีแห้งขภามแข็งเดือท่าด้วยความตลอดปลอดภัยรำให้รวยเพื่อควบคุมเอฟซีที่หักแพงคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องขอคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเลย